พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีความห่วงใยในความทุกข์ร้อนของราษฎรส่วนใหญ่ ในพื้นที่อำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี และอำเภอวังม่วงจังหวัดสระบุรี ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง และการเกิดน้ำท่วมในฤดูฝน ซึ่งส่งผลถึงบางพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้เกิดอุทกภัยตามไปด้วย เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จึงเป็นผลแห่งพระมหากรุณาธิคุณ โดยมีกรมชลประทาน สำนักงานกปร.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมประสานการดำเนินงานให้เป็นไปตามแนวพระราชดำริ นำมาซึ่งความมั่นคงผาสุกของราษฎรในพื้นที่ลุ่มน้ำป่าสัก ส่งผลให้ผืนดินมีความอุดมไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และมีสิ่งแวดล้อมกลายเป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ รวมทั้งสามารถบรรเทาปัญหาน้ำท่วมให้แก่กรุงเทพมหานคร และปริมณฑลอย่างได้ผลสมบูรณ์แล้วในวันนี้ สมกับประสิทธิภาพแห่งการเก็บกักน้ำอันเป็นความหมายตามชื่อที่ได้พระราชทาน